สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Viewfinder Review นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะมาพูดถึงหนังที่เพิ่งจะดูกันไป สดสดร้อนๆ บางเรื่องก็ไม่สดไม่ร้อนนะครับ ดูมาสักพักหนึ่งเลยครับ ไม่มีเวลาทำคลิป คราวนี้ได้เวลาเดี๋ยวจะทำรวดเดียวหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ และนี่คือหนึ่งในรวดเดียวที่ว่านะครับ กับซีรีส์ยอดฮิตจากทาง Netflix ที่หลายคนดูแล้วก็ร้องว่า เฮ้ย อะไรวะ <laughs> นั่นก็คือซีรีส์ไทยที่มีชื่อว่า Delete นั่นเองนะครับเอาใครดู Delete แล้วมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับ ผมแสดงความคิดเห็นของผม คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองในคอมเมนต์ได้นะครับ เห็นแย้งเห็นตรงเห็นต่าง หรือว่าอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ว่ากันมาได้เลยนะครับ ผมย้อนไปแบบนี้ครับว่า Delete เนี่ยเราเห็นหน้าหนังหน้าซีรีส์ชุดนี้เนี่ยตอนที่เขาเปิดตัวโปรเจกต์ที่เรียกว่า Netflix ทีไทยทีมันครับแล้วก็มีการเปิดโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์คอนเทนต์ไทยหลาย ๆ เรื่องครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Hunger คนหิวเกมกระหายที่ฉายเป็นหนังนะ อันนั้นไม่ได้เป็นซีรีส์แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นในทางไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าโอ้โห Hunger คนพูดถึงเยอะมาก คราวนี้เป็นงานซีรีส์บ้างครับ แล้วก็เป็นงานซีรีส์ซึ่งกำกับโดยผู้กำกับที่ผมว่าหลายคนเห็นชื่อก็อยากจะกดดูแล้วแหละครับ คุณโอภาคภูมิวงภูมินั่นเองนะครับ คุณโอทำอะไรมาบ้าง คุณโอทำชัตเตอร์ทำแฝดสี่แพร่ง 5 แพร่ง แล้วก็ทำโฮมสเตย์มา คราวนี้เป็นครั้งแรกที่แกมาทำซีรีส์แบบเต็มตัวนะครับ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Delete นั่นเองครับ Delete เนี่ยน่าสนใจครับ มีการเกริ่นพล็อตออกมา แต่ผมติดนิดหนึ่ง เพราะว่าตัวพล็อตที่ปล่อยออกมาพร้อมกับการโปรโมทเนี่ยเขาบอกกับเราว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนตัวละครกลุ่มหนึ่งกับโทรศัพท์ที่นี่ถ่ายแล้วก็ลบคนออกไปได้ คือฟังดูแล้วมันก็แอบนึกถึงของวิเศษโดเรมอนนะครับ ใครเป็นแฟนโดเรมอนน่าจะจำสวิตช์เผด็จการอันนี้ได้ที่โนบิตะมันกดแล้วก็คนนู้นคนนี้หายไปแล้วสุดท้ายก็กดแล้วก็หายกันไปทั้งโลกนั่นนะครับ คือไอเดียนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่น่าสนใจนะ แต่ปัญหาก็คือไอเริ่มต้นเรื่องของการคิดไอเดียหนังหรือว่าซีรีส์ที่จะเล่าเรื่องของอุปกรณ์อะไรสักอย่างที่สามารถลบคนที่เราอยากจะให้มันหายไปเลยได้เนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่คิดไม่ยากครับ ใครก็มีใครสักคนที่เราอยากจะให้มันหายหายไปซะจะได้ไม่ต้องมานั่งรำคาญใจเรา แต่เรื่องมันจะไปลงเอยตรงไหนแล้วเรื่องมันจะเล่าเรื่องของอะไรเนี่ย อันนี้เอาจริงๆแอบเป็นห่วงนะ เพราะว่าไม่ง่ายครับ โดยเฉพาะไอ้จะไปลงตรงไหนเนี่ยไม่ง่ายเลย ดังนั้นลุ้นมากๆครับว่า Delete จะทำออกมาแบบไหนนะครับ แต่ว่าก่อนจะเริ่มต้นดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่า กระแสที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย น่าสนใจแล้วเขาทำเหมือนว่าเขาจะทำสำเร็จเว้ยไอ้ที่เราเป็นห่วงว่ามันจะมีปัญหาเนี่ยก็คือกระแสวิจารณ์มันออกมาค่อนข้างดีครับ คือมันก็ปนๆนะก็มีดีบ้างด่าบ้างว่าแบบว่ามันจบแบบ คือแบบจบแบบปล่อยคนดูเฮ้ยจบแล้วหรือว่าแบบนั้นนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยซีรีส์ตลอดทั้งเรื่องก็ยังคงเป็นบวกอยู่ในสายตาคนดูจำนวนมากที่เขาดูเป็นกลุ่มแรกๆนะครับผมถือว่าเป็นเฟสหลังๆที่ ดูกระแสก่อนโอ้ยเขาบอกว่าดีดูบ้างดีกว่าเมื่อไปดูซีรีส์เรื่อง Delete แล้วพบว่าอย่างไรบ้างพบว่าแบบนี้ครับ เรื่องอะพอดูได้เลย ไอ้เรื่องโทรศัพท์ลบคนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับคือ ต้องบอกแบบนี้ว่าเนื้อเรื่องมันดูชวนติดตาม เรื่องโทรศัพท์ลบคนได้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องหลักของเรื่องหมายความว่ายังไงหมายความว่าเอาจริงๆแล้วไอ้ตรรกะเรื่องโทรศัพท์ลบคนได้ของเรื่อง Delete นะครับ พอเล่าเอาจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้มันซับซ้อนมากครับตอนแรกผมก็นึกว่าจะซับซ้อนเหมือนโดเรมอนคือลบคนไปแล้วไอ้คนนั้นก็จะตัวตนหายไปคนอื่นก็จะลืมไปหมดว่าคนคนนี้เคยมีตัวตนอยู่บนโลกแต่ว่าใน Delete ไม่เอาอะไรซับซ้อนครับแค่ลบแล้วก็ไอ้นั้นก็หายไปแล้วคนก็มันหายไปไหนหายไปอย่างปริศนา แต่มีการใส่เงื่อนไขของการกลับมาอยู่ในนั้นอีกนิดหน่อยเพื่อเป็นการสร้างปมที่น่าสนใจให้กับเรื่องนะครับ ไม่ได้มีกลไกซับซ้อนมากนัก แต่ประเด็นสำคัญก็คือ สุดท้ายแล้วเรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องของการเราจะไปลบใครฮะเรื่องใหญ่ของเรื่องมันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์อันสลับซับซ้อนของตัวละครในเรื่องมากกว่า เราจะเห็นได้ว่าในเรื่อง Delete เนี่ยมีการผูกเงื่อนไขความสัมพันธ์อันสลับซับซ้อนของตัวละครเอาไว้มากมายครับ ด้วยเหตุผลส่วนตัวของตัวละครแต่ละคนที่อยากจะลบ ใครบางคนออกไปให้ได้เนี่ยซึ่งไอความพยายามหรือว่าความอยากจะแบบว่าเราไปลบคนนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาปัญหาที่เราก่อขึ้นมันอาจจะหายไปก็ได้ถ้าเราลบไอ้คนนี้อะไรแบบนั้นเนี่ย คือแต่ละคนต่างมีคนที่ตัวเองอยากลบมันก็เลยนำมาซึ่งความวุ่นวายต่างๆนานามากมายครับ ตัวซีรีส์เล่าเรื่องราวแบบยังไงก็ไม่ทิ้งลายเนาะใครก็ทำหนังผีหนังสยองขวัญมาเยอะเนี่ยดังนั้น Delete ก็ยังคงเป็นทางแบบระทึกขวัญครับ ระทึกขวัญแต่ไม่ถึงขั้นสยองขวัญเหมือนหนังผีนะครับมันเป็นระทึกขวัญแบบ thriller ปนแบบดราม่ามีเรื่องชีวิตมีเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งน่าติดตามมากๆครับน่าติดตามมากๆครับส่วนตัวคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมัน ใช้วิธีการในการเล่าเรื่องที่ จริงๆผมเองผมไม่ค่อยชอบแบบนี้นะแบบเล่าไปสักพักแล้วก็ย้อนเห็นว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น3ปีให้หลัง3ปีก่อนหน้า10เดือนก่อนหน้าเหตุการณ์เหมือนที่เราเคยดูใน หนังไทยของ GDH เรื่องล่าสุดนะครับ บ้านเช่าบูชายัญคือเล่าไปสักพักก็6เดือนก่อนหน้า1ปีก่อนหน้า3ปีก่อนหน้า15ปีก่อนหน้าอ๋ออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดคือมีได้ไหมมีได้แต่มีบ่อยๆมันก็รู้สึกประหลาดๆนะ Delete ผมว่าใช้ไอ้นั่นน่ะในจังหวะที่กำลังดี อาจจะดูไม่เยอะเหมือนตอนดูบ้านเช่า เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ก็ได้ครับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าจุดของการย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยมันกระจายอยู่ในแต่ละตอนของซีรีส์ซึ่งไม่ได้เป็นทุกตอนนะ ผมว่าโอเคทำให้มันน่าสนใจแล้วมันก็เป็นการพอมันเฉลยเรื่องก่อนหน้านะครับ มันก็เข้าล็อกอะแล้วคนดูอย่างเราก็รู้สึกว่าโอ้ มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าแบบนั้นนั่นเอง ประกอบกับความตื่นเต้นนะครับในการดูที่เรารู้สึกว่าตัวละครเนี่ยโอ้โหพยายามความพยายามในการจะแก้ปัญหาของแต่ละตัวละครเนี่ยเอาจริงๆก็ ไม่ต่างจากคนเราปกติทั่วไปฮะเราเจอกันบ่อยฮะคือ ตัวเราเองสร้างปัญหาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตัวปัญหากับตัวมึงเองทั้งนั้นนะ <laughs> แล้วก็พยายามแก้ แล้วก็ไม่พยายามแก้ตรงจุดพยายามจะไปแก้ที่คนอื่น แล้วก็พอแก้ที่คนอื่นเนี่ยมันก็ยุ่งพอมันยุ่งเนี่ยเราแก้อีกแก้อีกมันก็ยุ่งไปอีกไปแก้ที่คนอื่นอีกคือมึงไม่กลับมาแก้ที่ต้นเหตุอะยิ่งพยายามแก้ มันจะยิ่งพันกันแล้วก็กลายเป็นเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงเกินกว่าจะแก้ไขได้ Delete เป็นแบบนั้นครับซึ่งผมว่ามันดูเชื่อมโยงกับความรู้สึกของคนเราดี อย่างที่บอกครับ Delete เนี่ยมัน เทียบเคียงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องกับความรู้สึก ของคนดูได้ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ มันสะท้อนนะเอาจริงๆมันก็สะท้อนเรื่องที่ความเป็นไปในสังคมพฤติกรรมของผู้คนในสังคมอะไรแบบเนี้ย คล้ายๆที่ Hunger ทำนะครับแต่ผมว่า Delete ทำได้แบบมีชั้นเชิงกว่า ตัวเรื่องเนี่ยเล่าความยุ่งเหยิงของตัวละครประมาณจริงผมไม่อยากจะบอกว่า4ตัวเนาะ คือคุณน้องลิลลี่คุณทูคุณเอมแล้วก็คุณออน ลิลลี่เนี่ยตัวปัญหาไอ้นี่ตัวสำคัญ <laughs> เอมนี่ก็ตัวทำให้ยุ่ง ทูนี่เหมือนเป็นผู้ถูกกระทำแต่ก็แปลกๆออนนี่เป็นผู้ถูกกระทำล้วนๆเลยไม่ออนจริงๆออนไม่ควรจะอยู่ในสมการนี้ด้วยซ้ำไปฮะเป็นเหมือนกับตกโดนเป็นคนที่เกิดโดนผลกระทบจาก สิ่งที่เกิดขึ้นไอ้ลิลลี่กับเอมนี่แหละ คุณฟ้ากับคุณนัทนี่แหละโอ้ตัวสำคัญฮะ 3-4 ตัวนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดเรื่องราวแบบ ก็ใช้เรื่องพล็อตง่ายๆนี่แหละครับใช้เรื่องชู้สาวนี่แหละ แต่มันนำมาซึ่งการตัดสินใจของตัวละครที่ว่า ถ้าสมการ4ตัวนี้นะ มันเอาออกไปสักตัวเนี่ย อะไรต่อมีอะไรมันน่าจะง่ายขึ้นนะ ตัวไม่พอเอาออกไปสักตัวไหมทีนี้เหลือแต่เราสองคนเนี่ยทุกอย่างที่เรากำลังรู้สึกว่ามันปวดหัวแล้วมันแก้ไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเผลอๆดีขึ้น อันเนี้ยผมว่าตรงใจหลายคนที่กำลังเผชิญปัญหาที่ตัวเองก่อแต่ว่าอยากจะแบบ แก้ไม่ได้นะครับ แก้ได้นะกูอยากจะมีมือถือสักตัวแล้วก็กดลบไอ้สักคนหนึ่งในสมการได้ทิ้งไปเนี่ยสมการนี้คงแก้ง่ายกว่านั้นเยอะแต่ซีรีส์ทำเรื่องนี้ดีครับ เรามีปัญหาคือมีปัญหาหัวหน้าไอ้นี่ตัวปัญหาเราชอบบอกว่าในการทำงานทีมของเรานะไม่เอาเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะไอ้การในการทำงานทีมของเราครั้งนี้เนี่ยประชุมวุ่นวายเนี่ยมันไม่ผ่านสักทีเรื่องมันไม่จบสักทีเพราะว่า ไอ้ข้อต่อเนี่ยหัวหน้าไม่ work เอาแม่งออกไปสักคนนะจบเลย เรามีนี่ถ่ายมากเลยชั่ว <laughs> ซีรีส์ทำให้เราเห็นครับว่าถึงแม้เราจะเอาตัวที่เราคิดว่านี่คือตัวปัญหาของสมการออกไปเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับแก้อะไรไม่ได้ครับ มันกลับยิ่งจะนำมาซึ่งความวุ่นวายยิ่งกว่าเดิมอีกแล้วคนทุกคนที่อยู่ในเรื่องที่พยายามจะแก้ปัญหาด้วยการลบนะครับ <laughs> โอ้โหชีวิตบัดซบมากฮะคือไม่ว่าจะเป็นพี่ต้องไม่จะ spoil <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ รู้จักกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ก่อนหน้า เพิ่งจะมารู้จักบังเอิญได้รู้จักแล้วก็ตัดสินใจใช้งานมันเนี่ยโอ้ทุกคนที่พยายามจะใช้วิธีการ ลบไม่ใช่แค่ลืมนะ <laughs> คือพยายามลบเอาเนี่ยลบเอาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยครับมีปัญหากันหมดทุกตัว ผมว่าตัวซีรีส์เก่งในการทำให้เรื่องราวมันดูยุ่งเหยิงครับ ยุ่งเหยิงแต่ก็ยังคงชวนให้มันน่าติดตามอยู่ แล้วเราก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะ ยุ่งเหยิงไปจนถึงไหน แล้วมันจะแก้ไขไอ้ปมที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดทั้งเรื่องเนี่ย ยังไงผู้กำกับขยี้ให้มันตื่นเต้นได้เก่งครับ มีประเด็นหนึ่งที่หลายคนพูดถึงแล้วก็ ผมว่าไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือเรื่องของ ความมืด ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากครับก่อนที่จะดูคนก็บ่นกัน Delete อะมืด ผมก็ว่าซีรีส์มันจะมืดได้สักขนาดไหนวะเราก็ดูหนังที่อยู่ในที่มืดมาเยอะนะคือใครเป็นสายหนังผีก็ต้องดูหนังที่อยู่ในที่มืดนะครับ พอมาดูเอาเข้าจริงๆนะมืดไหมถามแบบเอาสิ่งที่ตาเห็นนะครับไม่ได้เอาสิ่งที่สมองเข้าใจนะ ตาดูที่จอไปเนี่ยมืดไหมมืด คลุมเครือไหมกับสิ่งที่เห็นในฉากที่มันมืดคลุมเครือดูไม่รู้เรื่องไหมตอนนั้นใช่ ดูไม่รู้เรื่องแต่ ผมว่ามันเป็นความดูไม่รู้เรื่องเพราะว่าความมืด ที่ ผู้กำกับตั้งใจทำแบบตั้งใจนะครับ ผมไปเช็คดูซีรีส์ระยะหลังๆรวมทั้งหนังในโรงด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่บ้านเราครับต่างประเทศก็มีการบ่นเรื่องนี้เยอะ เราจะได้ยินชื่อแล้วก็ซีรีส์ของหนังที่มีคอมเมนต์ในแง่เนี่ย มันมืดจังว่าเร่งทีวีเท่าไหร่ก็สว่างไม่พอสักทีเนี่ยออกมาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็น The Batman นะที่โรเบิร์ตแพตตินสันเล่นนะไอ้นั่นก็ทำก็มืด Game of Thrones ท้ายๆซีซั่นท้ายๆตอนท้ายๆมืดหรือว่าซีรีส์ Handmaid's Tale นั่นก็มืด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนักวิจารณ์ต่างประเทศเขาบอกว่ามันมืดอย่างมีจุดประสงค์ครับ ซึ่งผมว่าใช่ไอ้แล้วมานะแบทแมนไม่พูดถึงนะเอา Delete เนี่ย ฉากที่มืดเนี่ยผมไปสังเกตดูแล้ว ส่วนใหญ่แล้วฉากที่มืดแล้วจะมีปัญหากับคนดูโดยเฉพาะคนดูที่ดูกลางวันอย่างเงี้ยฮะกลางวันแสกๆแล้วพอมันมืดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าเราสะท้อนในจอเราก็จะเห็นแสงที่มันอยู่เป็นหน้าต่างมันสะท้อนในจอมันดูไม่รู้เรื่อง แต่เขามืดอย่างตั้งใจมากครับเพราะว่าฉากที่มืดเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นฉากที่ตัวละครมีการ ตามล่ากัน แอบ ฉันจะแอบได้ไม่มีหนีมีไล่ล่าอยู่ในห้องมืดๆอะไรแบบนั้นน่ะ คือผู้กำกับคงตั้งใจให้เราไปอยู่กับคนตัวเดียวให้รู้สึกเหมือนตัวละครนะครับเห็นไม่เห็นใช่ไม่ใช่มันจะเห็นเราไม่ว่าแอบตรงนี้มันมืดพอไหมอะไรแบบนั้นน่ะ เราก็รู้สึกเหมือนตัวละครจริงๆครับเพราะมันอินมากเลยนะมันแบบอะไรมาวะนั่นแวบๆนั่นอะไรน่ะตะคุ่มตะคุ่มแล้วสักพักแวบโทรศัพท์คุณปีเตอร์ถ่ายแวบอย่างเงี้ยฮะโอ้ผมว่า มันก็เป็นการใช้ความมืดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับจริงๆแล้วเพราะมันทำให้เราคนดูรู้สึกไม่ต่างกับตัวละครที่ มองอะไรก็ไม่ค่อยชัดมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นแล้วก็รู้สึกอันตรายมันมาทางไหนไม่รู้แบบนั้นน่ะ ผมว่าเขาตั้งใจแต่ถ้าเกิดว่าคนดูมีปัญหาแบบเรื่องแสงสะท้อนในจออะไรแบบนี้เนี่ยสุดท้ายถ้าหนังทำมืดขนาดนี้นะแล้วเห็นว่ามีคอมเมนต์ว่ามันเป็นแบบนี้นะ เราแก้ที่เราง่ายกว่าฮะกว่าจะไปใช้โทรศัพท์ลบผู้กำกับมึงทำมืดลบ <laughs> แก้ไม่ถูกจุดแก้ที่เราเมื่อมันหนังมันเขาบอกมันมืดเราก็ปิดห้องให้มืดแล้วก็ดูในที่มืด ถ้าเราดูในโทรศัพท์เราก็ดูเราก็เอาเสื้อคลุม นี่ เราก็ดู <laughs> ก็ไปดูมันในที่มืดมันก็จะไม่มีปัญหาว่าจอมืดดังนั้น สรุปเรื่องมืดเนี่ยมืดไหมมืดแต่ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาอยู่ที่ผมโพสต์เอาไว้ตอนที่ดูหนังเรื่อง Delete จบดูซีรีส์เรื่อง Delete จบว่า จบแบบนี้นี่มันเคว้งชัดๆคืออะไร คือมันจบแบบเฮ้ย อะไรวะแล้วยังไงต่อวะเนี่ยมันจบแบบนั้นครับใครดูแล้วน่าจะเข้าใจครับมันจบแบบเดี๋ยวต้องมีต่อแน่ๆแต่พูดแบบ ให้มันแฟร์ๆกับซีรีส์ Delete เนี่ยมันไม่ขนาดเคว้งนะครับเคว้งเนี่ยผมบ่นบ่อยๆเพราะว่าเคว้งมันไม่จบเลยมันไม่มีเรื่องอะไรจบในนั้นความสัมพันธ์ของตัวละครก็ไม่จบประเด็นที่ผูกไอ้เรื่องครูก็ไม่จบเรื่องความลับของเกาะก็ไม่จบเรื่องปริศนาที่เกิดขึ้นท้ายเรื่องก็ทิ้งให้ไปต่ออีกไม่มีอะไรจบเลยมันเคว้งสมชื่อจริงๆนะครับแต่ Delete เนี่ยเอาจริงๆแล้ว เรื่องที่เราตามมาตลอดทั้ง8ตอนที่เราดูอะเรื่องของลิลลี่เอมทูแล้วก็ออนเนี่ย จริงๆในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ยมัน clear cut 100% แล้วนะครับ ตัวละครเอมตัดสินใจแบบไหนตัวละครทูทำยังไงลิลลี่ทำ ลิลลี่ได้รับผลกระทบแบบไหนบ้างแล้วออนเกิดอะไรขึ้นกับออนบ้างอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างเคลียร์เกือบจะ 100% แล้วสำหรับเรื่องประเด็นความสัมพันธ์ของตัวละครที่เป็นประเด็นหลักของ Delete ที่เราได้ดูไป8ตอน เพียงแต่ว่าตอนท้ายอ่ะ ตอนมันเหลืออีกสักประมาณ10นาทีของ episode ที่8เนี่ย คือทุกอย่างมันคลี่คลายหมดแล้วคุณจะให้ผมทำแบบนั้นจริงๆเหรอมันจบตรงนั้นไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเปิดประตูบานใหม่ครับ ในโรงคอกม้า แล้วก็ พาเราลงไปสู่ คือถ้าเรามองมันเป็นเส้นเรื่องใหม่ ผมก็ถือว่าไม่เคว้งคว้างมากนักนะมันก็ถือว่าเป็นนี่คือเส้นเรื่องใหม่ที่เดี๋ยวเราจะเล่าต่อในภาค2นะแบบนั้น ไอ้ที่ได้ดูจบไปแล้วน่ะประมาณ7ตอนครึ่งน่ะนั่นคือตอนของซีซั่น1ไงก็จบแล้วก็จบให้แล้วเนี่ยไอ้เรื่องที่แบบว่า แอดขึ้นมาน่ะอันนั้นคือตอนที่เดี๋ยวจะเล่าต่อในซีซั่น2แค่เกริ่นให้ดูก่อนว่าเดี๋ยวตอนหน้าเราจะได้ดูอะไร ถ้าคิดได้แบบนี้ผมว่าก็ไม่รู้สึกหงุดหงิดคนทำมากนักครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะคุณโอ๋เขาไม่ได้ทำทีวีบ่อยๆนะอันนี้เป็นการทำแบบว่าซีรีส์แบบเป็นชุดเป็นจริงเป็นจังเป็นครั้งแรกอะเนาะแต่ว่าแม่ คุณโอ๋นี่พอทำซีรีส์เนี่ยก็ฝีไม้ลายมือในการ ยั่วให้ดูต่อนี่ไม่ธรรมดานะครับต้องเรียนแบบนี้นะครับเพราะว่าซีรีส์เรื่อง Delete ตลอดทั้ง7ตอนผมไม่นับตอนสุดท้ายนะ7ตอนตั้งแต่ episode ที่1จนถึง episode ที่7เนี่ย ไม่ว่าระหว่างตอนผมจำได้ขอบสนังโพสต์แล้วผมรู้สึกแบบนั้นเป๊ะเลย คือไม่ว่าระหว่างตอนมันจะลุ่มๆดอนๆขนาดไหนมันจะมีเรื่องที่เราสนใจไม่สนใจเรื่องนี้เยอะไปเรื่องนี้มันไปไหนออกทะเล อะไรก็ตามครับสุดท้ายมันจะขมวดมาอยู่ในประมาณ3นาทีท้ายเพื่อที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้น้ำย่อยมึงทำงาน ให้เราอยากดูต่อเขาจะจบแบบ ทุกตอนครับตลกมากเลยผมว่าดูแล้วก็ประหลาดดีเหมือนกันนะคือซีรีส์ฝรั่งก็ทำถามว่าทำไหมก็ทำแต่ผมว่าเขาทำบ้างไม่ทำบ้างฮะบางตอนก็ทำบางตอนก็ไม่ทำอย่าง Breaking Bad อย่างเงี้ยบางตอนก็จบแบบโอ้ยยังไงต่อวะเนี่ยแล้วบางตอนก็จบแบบจบจริงๆครับแต่ Delete ไม่ฮะ Delete จบแบบ เราก็ต้องดูตอนต่อไป ทุกตอนครับ ดังนั้นเมื่อมันจบแบบนั้นมาทั้ง7ตอนเนี่ยตอนสุดท้ายของซีซั่นเนี่ย เรียกเป็นซีซั่นได้ไหมตอนสุดท้ายของซีรีส์ที่มีการปล่อยให้เราได้ดูเนี่ยตอนที่8เนี่ยแม้ก็จบค้างคามาโดยตลอดฮะ จบตอนที่8จะมาจบแบบ clear cut ชัดเจนสรุปแล้วจะไปต่อหรือไม่เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนี่ยไม่ใช่ลายแล้วฮะไม่ใช่แนวทาง ไหนๆก็จบค้างมาโดยตลอดแล้วก็ไปแม่งค้างๆอย่างนี้แหละ ถามว่าค้างไหม ผมว่าค้างมากครับ ผมว่าค้างมาก ค้างจนหลายคนตั้งคำถามนะครับผมเห็นคอมเมนต์นะแต่ผมไม่ค่อยเอาจริงๆผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ คอมเมนต์จำนวนหนึ่งมีการออกความเห็นในทำนองที่ว่าทำไมตัวละครต้องทำแบบนั้นในตอนท้ายทั้งที่มีพื้นที่กว้างใหญ่เยอะแยะในไร่แล้วมันไม่เห็นสมเหตุสมผลเลยอะไรแบบนั้นซึ่งผมว่าข้อมูลเราน้อยเกินไปครับกว่าเราจะคิด กว่าเราจะเอามาวิเคราะห์ได้ว่า จุดประสงค์ของตัวละครมันคืออะไรคือเขาให้เราดูแค่นั้นเขาให้เราดูแค่ตัวละครคุยกันว่าเดี๋ยวผมจะจัดการให้ คือจัดการอะไรเขาไปทำอะไรมาถึงเกิดสิ่งนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เล่าให้เราฟังนะครับทั้งหมดที่เรารู้สึกว่าโอ้เอาไปไว้ที่อื่นไหมเพราะว่าที่ไร่ตั้งกว้างอะไรแบบเนี้ยมันเป็นการคาดเดาล้วนๆครับดังนั้นผมว่าซีรีส์ ไม่จะสรุปไม่ได้สรุปว่ามันไม่สมเหตุสมผลไม่ได้แต่ เอาเถอะ สุดท้ายไอ้ที่เขาโยนไว้ ในทำนองที่ว่าอยากดูต่อไหมถ้าอยากดูต่อเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้ให้ Netflix เขารู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มีคนสนใจเราจะได้ทำซีซั่น2กันต่อไงเนี่ย ผมว่าได้ผลครับโอ้ตอนจบนี่อยากดูต่อมากเลยรู้สึกแบบ เขาเรื่องน้ำย่อยเก่งมากครับแต่ผมอยากดูต่อในประเด็นนั้นนะประเด็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือสิ่งที่ตัวละครทำตอนท้ายเรื่องโหมันคือเรื่องใหญ่เขาทำอะไรมันกลายเป็นแบบนี้วะเนี่ยเราจะคลี่คลายยังไงจะนำไปสู่เรื่องราวอะไรเนี่ยผมว่าอันนั้นน่าสนใจแต่ตัวผมเองนะคือหลายคนคอมเมนต์ว่า เขาอยากรู้ที่มาของไอ้เนี่ย ว่ามันคืออะไรเนี่ย ส่วนตัวผมว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอาจริงๆแล้วในฐานะคนดู เราจำเป็นต้องรู้ไหม ว่า ไอเนี่ย ใครสร้าง มาจากโลกอื่นไหมหรือมาจากต่างดาวหรือว่าพระเจ้าให้มาหรือว่าอะไรก็ตาม คือ ของวัตถุปาฏิหาริย์ในเรื่องเนี่ยมันสามารถเขียนที่มาได้มากมายมหาศาลครับแต่ถามผมนะเมื่อเรื่องดำเนินมาแบบนี้ ผมว่าการรู้ที่มาของวัตถุปาฏิหาริย์ที่อยู่ในเรื่องเนี่ย ไม่น่าจะเป็นสิ่งจำเป็นครับเอาผมคนนึงแหละแล้วคุณผู้ฟังคอมเมนต์ได้นะว่ารู้สึกยังไงอยากรู้ไหมว่าโทรศัพท์นี้จริงๆแล้วมันคืออะไร เพราะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าบางเรื่องโดยเฉพาะสำหรับซีรีส์ที่มันเป็นการเล่าเรื่องที่เป็นแบบลึกลับแบบนี้นะ ผมว่าบางเรื่องที่เป็นความลับ เก็บให้มันเป็นความลับที่ไม่มีที่มาไปเลยเนี่ย บางทีมันอาจจะมีเสน่ห์กว่าการเฉลยทั้งหมดแบบหมดจดแบบไม่เหลืออะไรกังขาเลยครับและนี่แหละครับซีรีส์ Delete จาก GDH ที่ปล่อยให้เราได้ชมทาง Netflix นะครับให้คะแนนกันหน่อย จบค้างแล้วทำให้อยากดูต่อขนาดนี้ อ่ะนะระหว่างทางอาจจะมี แบบแหว่งแหว่งบ้างเล็กๆน้อยๆคือโอ้โหทำเรื่องแบบปาฏิหาริย์ลบคนได้ขนาดนี้นี่มันเอื้อให้เกิด plot hole นะฮะซึ่งมันเกิดไหมมันก็มีแหละเล็กๆน้อยๆบางอันก็รู้สึกว่าเล่าทำไมว่าโอ้ยแต่ไอ้ที่เด็กส่องแล้วแบบห้องประชุมแล้วแบบ ทำได้นี่น่ากลัวเหมือนกันนะมันเป็นการเกริ่นที่น่ากลัวเหมือนกันนะอ่ะ ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ ทำได้ดีฮะ นำเสนอเรื่องที่ตัวเองอยากพูดทั้ง ตัวเนื้อเรื่องแล้วก็การเปรียบเทียบ สภาวะของคนในสังคมได้อย่างน่าสนใจ ผมว่าให้ได้เยอะให้ 8 เต็ม 10 ได้ครับสำหรับ Delete ครับ และนี่คือ Delete จากผมจีน Viewfinder นะครับใน Viewfinder Review ในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องอะไร หรือคุณผู้ฟังมีความเห็นอย่างไรกับเรื่อง Delete เห็นตรงเห็นต่าง เห็นขัดแย้ง อะไรก็ได้ฮะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะ ผมรออ่านอยู่ ยังไงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel จะบอก Major Group <laughs> Viewfinder Scoop Viewfinder กดไว้ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมจีน Viewfinder ลาไปก่อน สวัสดีครับ